เริ่มกันที่เหตุการณ์ยิงในโรงเรียนในสหรัฐอเมริกานะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่มลรัฐเท็กซัสนะครับที่มลรัฐเท็กซัส คราวนี้ที่มลรัฐเท็กซัสเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่เป็นข่าวถ้าเกิดไม่ได้เกิดขึ้นใน สถานการศึกษาซึ่งเป็นสถานการศึกษาระดับประถมศึกษานะครับเอาจริงๆแล้วในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเวลามีการยิงกราดในโรงเรียนเนี่ยมันแทบจะไม่เป็นข่าวแล้วด้วยซ้ำไปยกเว้นยกเว้นซะว่าจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นค่อนข้างสูง แล้วถ้าเกิดเป็นการยิง ในมหาวิทยาลัยนะฮะมันกลายเป็นเรื่องปกตินะฮะ ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติในสหรัฐ เวลามีการพกปืนนะพกพกปืนเข้าไปเดินเพ่นพ่าน Open Carry เนี่ยพกปืนให้คนอื่นเห็นเนี่ย ในมลรัฐเท็กซัสเนี่ยคุณสามารถทำได้นะฮะมันเป็นเรื่องซึ่งไม่ใช่เรื่องเล่นๆแต่ว่าทำได้จริงๆเพราะฉะนั้นคนไหนซึ่งเคยมีโอกาสไปเรียนหนังสือในสหรัฐอเมริกาถ้าไปเรียนในบางมลรัฐยกตัวอย่างในมลรัฐสหรัฐเนี่ย และคุณเห็นเพื่อนร่วมห้องเนี่ยนะฮะในมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ย พกปืนมาในห้องเรียนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาสามารถทำได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า มันเป็นไปอย่างนั้นได้อย่างไรแต่ว่าในรอบนี้ที่มันเป็นข่าวเพราะว่าที่มีเกิดเหตุการณ์ยิงเนี่ยมันยิง แล้วมีเด็กตายฮะแล้วมีเด็กตายเยอะมากในครั้งนี้แล้วผมบอกเลยว่าคนไหนซึ่งบอกว่าสหรัฐอเมริกานั้น น่าอยู่เนี่ยนะฮะ มันก็คงจะน่าอยู่ฮะ นอกเหนือไปจากเรื่องที่ว่าเวลามีการยิงกันในสถานการศึกษาเนี่ยเด็กในระดับประถมศึกษาเนี่ยตายทีนึงเนี่ยนะฮะ เมื่อเช้านี้เนี่ยตายทั้งหมดสิบแปดคนนะครับนั่นคือตัวเลขเด็ก ประถมนะครับ เด็กประถมนะครับซึ่งตายในสถาน การศึกษานะครับมันเป็นเรื่องซึ่งในสหรัฐอเมริกาเขาแก้ไขไม่ได้จริงๆมันเป็นเรื่องซึ่ง ผู้ซึ่งถืออำนาจรัฐไม่ว่าจะเป็นมลรัฐเท็กซัสหรือผู้ซึ่งถืออำนาจรัฐในรัฐส่วนกลางที่วอชิงตันดีซี District of Columbia ไม่ว่าจะมีอำนาจจากแห่งหนใดในระดับประธานาธิบดีหรือกฎหมายใดๆก็ตามเนี่ย ไม่สามารถเอาอยู่ฮะคือเอาไม่อยู่ฮะ ในรอบนี้เป็นการปฏิบัติการโดยคนซึ่งอยู่ในวัยเรียนมัธยมศึกษาปีม หกนะฮะ ชื่อซาลวาดอร์ รามอสอายุสิบแปดปีนะครับซาลวาดอร์ รามอสนั้น พกปืนเข้าไปแล้วก็ยิง ยิงเด็กตายนะครับที่โรงเรียน ในระดับประถมนะฮะ Robb Elementary School ที่เมืองอัลวาเด มลรัฐเท็กซัสนะครับ วันนี้ผมไม่มีมุมวิเคราะห์ให้คุณนั้นได้รับทราบมุมวิเคราะห์ของผมก็คือว่าเฮ้ย ตกลงแล้วอเมริกามันน่าอยู่หรือไม่ อเมริกามันน่าอยู่ในหลายๆเรื่องถ้าเกิดคุณได้มีโอกาสเรียนในระดับมหาวิทยาลัยชั้นนำถ้าเกิดคุณได้มีโอกาสทำงานในบริษัท multinational corporation ที่จ่ายเงินเดือนสูงๆ ถ้าคุณเป็นคนซึ่งเติบโตขึ้นมาในหน้าที่การงานได้อย่างอีลอน มัสก์ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กมันก็น่าอยู่ฮะ แต่ว่าถ้าคุณต้องเรียนหนังสือในโรงเรียนซึ่ง ถึงเวลา ลูกหลานของคุณสามารถเป็นเหยื่อการบุกยิงกราดแบบนี้ได้มันก็ไม่น่าอยู่ฮะ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะ และนี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะครับ ชีวิตปกติในสหรัฐนะครับในการไปเรียนหนังสือในโรงเรียนของรัฐโดยทั่วไปนั้นความเสี่ยงที่ เด็กจะถูกยิงตายคาโรงเรียนนั้น ผมพูดได้แบบที่เศร้าใจนะเพราะว่าผมโตที่นู่น แต่ว่าผมเองก็รอดมาได้คือโรงเรียนแต่ละโรงเรียนที่ผมเรียนเนี่ยมันไม่เคยมีคนถือปืนเดินเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็ยิงเด็กนักเรียนตาย แต่ถามว่าถ้ามีคนทำเช่นนั้นจะมีใครช่วยปกป้องได้ไหมไม่มีฮะ ไม่มีครับ ในทุกๆโรงเรียนถ้าเป็นโรงเรียนของรัฐโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นโรงเรียนของรัฐในสหรัฐเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในมลรัฐไหนนะฮะ ไม่มี methodology ในการป้องกันการยิงกราดที่ work จริงๆนะฮะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้รายงานให้ทราบแล้วมันเป็นข่าวที่สร้างความเศร้าโศกให้กับ ประชาชนพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองผู้บริหารสถานศึกษาในหลายๆแห่งทั่วประเทศสหรัฐอเมริกา